สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หัวตะเลือโรงเรียนมาพอดีค่ะ มาพออันยายนี่กำลังเฮ็ดอีหยังกับลูกยูยูญาญา <laughs> ทำอะไรคะ คุณแม่ทำอะไรคะ
ทำหน่อไม้ค่ะ
ทำหน่อไม้ไปได้หน่อไม้มาจากไหนคะ คุณแม่
ซื้อจากข้าเจ้าไปหามา
โอ้ไม่ได้ไปหาเองตี
บอค่ะ
อันซื้อเอาตี
ซื้อเอาค่ะ
ซื้อแล้วก็มาเฮ็ดอัน เลี้ยงถุงบ่
ใส่ถุงค่ะ
เลี้ยงถุงโอ้พระเอกโอ้พี่น้อง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อืมโรงเรียนมาแล้วแม่จุ๊บนะ อืมโอ้ย ว่ะ เลิศคัก อันนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อคะเนี่ยแม่
เราก็จะเอาไปต้มค่ะ เอาไปนึ่ง
อ๋อยืดแขนแม่ยืดแขนแม่ลูก
นึ่งสักสอง นึ่งสักสองชั่วโมง ถุงละกิโล
ถุงละกิโลเหรอ
ถุงละกิโล
หนึ่งสองชั่วโมง
นึ่งสองชั่วโมง สุกเต็มที่
ในหนึ่งยี่เตาวันเตีย
นึ่งอยู่เตา
อืม
เอาไปต้ม
เอาไปต้ม ครับ
แล้วก็เอาไปแขวนไว้
ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่อ้ายเอ้
เอาใส่
ย เดี๋ยวเบิ้งแม่แม่กลับกล้องแม่กลับมาให้พี่น้องเบิ้งเอากลับกล้องมาให้พี่น้องเบิ้งอ่านี่น้องวินอยู่ตรงนี้ครับ น้องวินอยู่ตรงนี้ครับไทยพี่น้องจุ๊บนะ หลายจะแลบลิ้นแลบลิ้นไทยใส่พี่น้องไทยพี่น้องยังไง อืม อืมนะ นะจ๊ะโว้ยจังไหนมาจ้าไทยพี่น้องจ๊ะ จ้าไทยพี่น้องเนาะ เอากำลังเอา เอาใจช่วยคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวจะรอ
ใครต้องการสั่งได้เลยค่ะ
คุณนะ เลยค่ะ สั่งได้เลยค่ะขายถุงละจากบาทละคะคุณแม่
ขายถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะ
ถุงละยี่สิบห้านะคะ
ถ้าเอาเยอะค่อยว่ากันใหม่
คุณนะ ถ้าเอาเยอะ
ถ้าเอาเยอะว่ากันใหม่ค่ะ
คุณนะนี่มีการถ้าเอาเยอะ ขายด้วยความสะใจค่ะ
ถ้าเอาหมด ถ้าเอาหมดขาย พอขายได้ก็ขายไปเลย
ขายเพื่อความสะใจ เขาขายอันอันปกติอยู่น้ำตลาดเขาขายแล้วจากบาท
บ่รู้แล้วแต่ว่าห้องขายปกติก็ยี่สิบห้าคู่ละห้าสิบ
อ๋อคู่ละห้าสิบโอเค ครับลูก ไม่หยังเดี๋ยวก็น้ำเบิดเดี๋ยวก็น้ำเบิด
แต่ว่าราคาส่งตั้งหากถ้าเอาเยอะ
พูดนะบู
แถวนี้มีเยอะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมารอดู เดี๋ยวมารอดูตอน ตอนตั้งเตาตั้งไฟพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ไปกินข้าวถาก่อนตอนย้ายนี่สิแล้ว เดี๋ยวจะทะเบิ้งตอนนั้นตั้งไฟค่ะ รอแป๊บหนึ่งพี่น้อง ก่อนสิไปดังไฟมาเบิ่งบักทั่วดินก่อน <laughs> บักทั่วดินเฮ็ดพันธุ์ติเนี่ย
จ้าสิแกะขาย เบิดแล้วจ้า
บักทั่วดินก็ว่าแม่นบักทั่วดินธรรมดาพี่น้องค่ะบักทั่วดินกระเทยค่ะ <laughs> หน่อไม้กับหน่อไม้กระเทยเอาอีหยังยุยุยายาเอา
สิดังไฟแล้วจ้า
เอาเถอะ หน่อไม้กระเทย ห่อละยี่สิบห้าบาท โอ้แมนหน่อไม้แม่กระเทยโอ้ย ได้ซื้อไหมล่ะแม่ซื้อผลิตภัณฑ์เจ้า นี่ค่ะ กำลังสิเตรียมพร้อมขึ้นห้าน ตำบกคงหัวก็แล้วคุณแม่กำลังอัน ดังไฟพอดีบ้ยแนวอ้อยไฟเพิ่นแม่ซองกาแฟอย่างเลิศ อันผู้ลังคนผู้เพิ่นเห็นอัน
จือ
ผู้เพิ่นเก็บซองไว้ถ้าอันนี้นี่เพิ่นสิให้เจ้าด้วยเนี่ยแม่
โอ้ยให้จังไดเอาอ้อยไฟดีที่สุดเด้อ ไม่ต้องได้ใส่อย่างนะจ๊ะ
มันติดดีเตะ
ติดดีค่ะ
เอานั่นวันนำก่อนแม่
เออ
หืม ดังง่ายดังได้พี่น้องเว้ย ลองดูเด็กหน่อยสมือเนี่ย ตัวสีดังติดไฟก็ได้ <laughs> มันผู้เฒ่าดังนะมันก็ติดดีแท้
เนี่ยใส่นี่ลูกบึมบึมฟวดแบะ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 พอแล้ว
โอ้ยเสียงฟุด <laughs> เป็นตาจะอ่อนเสียงฟุดบ่พี่น้อง ฟื้นนี่คุณพ่อก็ไปหาเอาไม้ตายมาแต่ทางใดบุเนี่ย
แต่ให้แต่น้าพุ่นละ
มาไว้ให้ ครับลูก อืมอยู่พุ่นอยู่พุ่นบักหลายอย่าแลนมาใส่ไฟเด้อ
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
อย่าแลนมาใส่ไฟเด้ออยู่พุ่นก็ได้อยู่พุ่นก็ไทยเฮ็ดได้เนี่ยเห็นบ่เห็นพี่น้องบ่เนี่ยเห็นพี่น้องบ่ เห็นพี่น้องบ่
โอเคค่ะ
อยากมาเข้ากล่องพี่น้องลูกซ้ายข่อย คนอยากไปหาลูกข่อยจังบัดก่อน มักคักมักแน่โอ้ยแม่สิเปิดซ่องให้บักหลาไม่ยี่ดอก
น้ำมาน้ำจากคู่น้อยเลย ต้มแค่เดียวเลยป่ะน่ะ
น้ำหนึ่งคุน้อยค่ะ
ต้มแค่เดียวจ้า
น้องวินทำอะไรเนี่ย น้องวินแม่ทำอะไรน้องวินต้องหัดอธิบาย ถ้าอยากเป็นอัน พระเอกช่องแม่ต้องหัดอธิบายเอาทำอะไร หืมทำอะไรนะ ฮะ
ไปเปิดพ่อนกสองหัวพอดีว่ะ
โอ้นี่คุณแม่ใส่อันนี้เลย
นกสองหัวอยู่
โอ้งูสองหัว
แต่อยู่ได้
งูสองหัวอย่าง
อยู่ในโทรทัศน์
เอาเอาประเทศซะดิ
เป็นแบบใด
อันนี้เป็นอันคืองูทันทันเขาว่ามันอยู่
เทใส่กระทะ
อ๋อข้าวเตะข้าวเตะโอ้ข้าวโอ
ในน้ำมาสั่นขาวเออ ไปเปิดเป็นงูสองหัวเห็นแต่นกสองหัวงูสองหัว
้ เอาทำไมต้องใส่กระมังใส่ผ้าใส่เอ่ยเนี่ยคุณแม่
ก็เอาไอ้นั่นตัวจะต้มตัว
ต้มแล้วค่ะ
อ๋อใช้ผ้าอันโอ้ก็ใส่ผ้าห่มอย่างดีตัวนี้เนาะ
<laughs> ผมย่างดีคนละเนาะต้มมันเนาะกันก็ใหม่เท่านั้นเนาะ
อืม เอามาห่อไว้เหรอ
เนี่ย
เอาห้องทั้ง
โอ
ลอ้งไว้นี่ก่อน
โอ้นี่ โอ
แล้วค่อยทำแบบน
้ ใส่ผ้าห่มคอตตอนอย่างดีพี่น้องมันเป็นธรรมดาได้เนี่ยเป็นตะซื้อแล้วห่อละ
ี้
แปดสิบบาทอยู่นะ
เอาโฮมแล้วไว้แล้วสิบ่ฉุก
โอ้
เอ
เป็นหยัง
อ
ฟื้นกับพญลงตัดจนว่า เฮียออกกูได้เนี่ยพี่น้องมันเป็นตาซื้อห่อละแปดสิบอยู่ได้เนี่ย
ตัดไปก่อน
คันบ่ซื้อห่อละแปดสิบก็ซื้อยี่สิบกับยี่สิบห้าก็ได้
ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งขายแล้วพวก
แต่บักฮวงถ่าแล้วก็อัดคลิปแป๊บนึง
ยังมาทะเลมาอยู่
ถ่ายยายแดงอาบน้ำอยู่ เบิงพาพี่น้องมาเบิงอัน ยายนี่ต้มหน่อไม้อยู่ห่มผ้าให้หน่อไม้ห่มผ้าให้หน่อไม้
เอาใจแพงมาหามขึ้นบัดนี้
อืมหามสองหามสี่พี่น้อง พุ่นนะ
บ่ได้โตยังเก่งนึง
หามสองหามสี่สองเท่าพุ่นนะ
ขึ้นก่อนไฟสิ้ไหม
โอ ธุรกิจครอบครัวพุ่นนะพุ่นนะพี่น้องพี่น้องโอ้ยหนึ่งสองอึบโอ้ยใส่กระมังบักใหญ่พี่น้องใส่กระมังบักใหญ่
เฝ้าดึงออกไปเดี๋ยวไฟใหม่เด้
ใส่
ไฟใหม่ผ่า
ใส่กระมังบักใหญ่ใส่กระมังยันไฟไม่ผ่ากับพองเตี๋ย
ไฟใหม่ผ่า
เอามักละเอาลุงลุงแม่เท้าอุ้มมักละแม่ไปถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มักละถ่ายอยู่นี่เด้อ
อย่าอย่าอุ้มทออย่าให้อุ้มทอจะเป็นคนงี่เง่าบอกน้องมิ้น
มักละถ่ายอยู่นี่ ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่
พี่มาเด่นที่พี่
อย่าอุ้มอย่าอุ้ม
เอา
เดี๋ยวยายแดงมาให้
ลูกข่อยเป็นเกาะขาข่อยแม่พี่น้องเบิ่งดูล่ะ
มึงยายแดงสิมาให้เด้
บ่ให้ไปทางไหนเบิ่งเอา เงิดบ่
ปอกระจืดตัวละ
อืม
ว่ามันออกหลาย
เอ้ยอ๋อต้องเอานี้ไปใส่เพิ่มอีกใช่ไหมแม่
ไส้เบิดเนี่ย
ใส่หมดเลยเหรอใส่ให้หมดเลย
สามสิบเจ็ดถุงเนี่ย
สามสิบเจ็ดถุง
จ้า
งวดนี้
งวดนี้
สามสิบเจ็ด
งวดนี้สามสิบเจ็ดค่ะ
อืมอืมอืมงวดนี้สามสิบเจ็ด โอ้ยไปบ่ได้พี่น้องลูกข่อยล็อกไว้ จะมันบอกยากยัดเข่าหูเก่ากันนะหูหูหูศูนย์ให้หน่อย
บ่แม่นอัดไว้ละติหูเก่าก็ได้ มีได้ยัดตุติ
คุณแม่กันได้ โอ้ยพี่น้อง ห่มผ้า อันนี้อันนี้เอิ้นว่าหน่อไม้ห่มผ้าบ่บัดนี้เนี่ย
ข้าเจ้าหนึ่งข้าเจ้าต้มล่ะแต่ว่าบ่ใส่น้ำให้มันเต็ม
เออ อืมว่าตี
มีคนมาเอาเอาหลายๆเอายกเบิดถุงละยี่สิบบาท
โอ้ปีกายนี่ได้จากหมื่นแม่ขายหน่อไม้
เอาพี่กายได้สองสามหมื่นนี่ล่ะ
โอ้ ปีกายนี่ได้สองสามหมื่นมีคนมาซื้อเนาะ
เอาไปแลกเขาพร้อม
เอาไปแลกข้าวบ้านใต้พร้อมติ บ่มีว่าเอาไปฝากจักเทียไปหาพี่น้อง
บอ
มีแต่ไปแลก
เอาเฮาบ่มีเนาะ
<laughs> เฮาบ่มีข้าวติเฮาเฮ็ดข้าวบ่ได้
เฮาเฮ็ดเขาบ่ได้เนาะ
นะฮะ
ฮะ
นาเฮามันก็บ่มีข้าวเนาะเฮ็ดอัน เฮ็ดข้าวอัน อีหยังก็เฮ็ดเบิดเบิดค่าเฮ็ดเป็นเป็นหมื่นเนาะได้ข้าวสองปุ๋ยเนาะ โอ้มันเป็นตาเฮ็ดโพดเด้อ อืม เออ ก็เฮ็ดหน่อไม้เอาพี่น้องมาแลกกันผู้ใดได้ข้าวหลาย ข่อยมีหน่อไม้มาเอามาแลกกันใจวัดใจ
เอามาเลย
พวกเจ้ามีข้าวข่อยมีหน่อไม้มาพี่น้องมาแลกกัน
ห่มไว้
อืมโฮม
ห่มไว้ตะบัน
เออมันเป็นการออกกำลังกายผู้เฒ่าอะเนาะมันนะ
พลานพลานเด้บ่โดนเด้
เอ้ยมาโดนแล้วไม่แก้นน่ะ
บ่โดนคนเบ๊บๆขึ้น
พุ่นนะโฮมโฮมเราไว้โฮมเราไว้ โฮมเราไว้โอ้ บ่ต้องได้ใส่ฝาใส่เอ่ยใส่กะละมังบักใหญ่เนี่ยพี่น้องกะละมังบักใหญ่เนี่ยค่ะ ค่ากะละมังเนี่ยหกร้อย
จ้ะ
เอา
เส้นไว้จะปีกาย
สิ้นภารกิจแล้วพี่น้อง
ถ้าข่อยสิอยากได้น้ำ
สิ้นภารกิจแล้วเพีย ต่อค่ะอืม
เสียนไหนเนาะมามาไปต้มน้ำใหม่เนี่ย
เบิ่งหน้าข่อย
เมื่อนั้น
เอายายแดงขึ้นนั้นมาแต่ยายนวลมาเข้ามานำก่อนเปียงนะ
ยายแดงจืดแล้วเด้อตาบกอมาเด้
เออข่อยนำก่อนเด้อข่อยนำก่อนเด้อเอาพี่น้องกะขออนุญาตไปจัดการซุยตำบักหุ่งให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
อยาย
อืม เออมีต้มน้ำใหม่พร้อมพี่น้องข่อยต้มน้ำใหม่เรียบร้อยก่อน
มาเพื่อนยายแดงตาบกอจืดแล้ว
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชม โรงงาน เบิ่งเบิ่งเบิ่งมีการเบิ่งเบิ่งยายนี่เฮ็ดหยังเอียก
เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดน้ำเฮ็ดอีหยังอะนะ โอ้เปิดน้ำใส่ให้มันเต็มอีกไหมนะพี่น้องเปิดน้ำใส่ให้มันเต็มอีกไหมค่ะ
คือบ่ไหล
นะ กำลังสิไหลเปิดเปิดเปิดไหลเปิดใส่อันให้มันถ่วมมันว่าแม่
จ้า
เอ้ยเลิศคักพี่น้องค่ะเอา เอาหมกหุ่ง
น้ำบ่ไหลตียาย
ข่อยหิวแต่หมกหุ่งหลายแล้วพี่น้องค่ะเอาจังพอกันค่ะขอบคุณหลายๆ พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
บ่แม่นเราว่าท่านเปิดมาติเฮ้ยเฮ้ยปอกอยู่นี่
บ๊ายบาย พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน แหน่เด้อจ้า